สูงบนเขาเจ็ดยอด
แอบบูมแน่เลย
ทะเลหมอกลอยเหนือยอดหญ้า ยามน้ำค้าง พราวแสงทิวา ชุ่มภูผา ชโลมดิน ในสายลม ยังคงส่งกลิ่น โรยระริน หอมกลิ่น ดอกไม้ป่า หนึ่งหยดน้ำจากรากพันไม้ เป็นต้นสายร้อยทางธารา เป็นสายน้ำฉ่ำชื่นผืนป่า หล่นจากฟ้า หุบผาสวรรค์ ลงสู่เมืองเรืองรุ้งลาวัณ มาจากสัน สูงชัน ภูบรรทัด ป่าต้นน้ำสายทานนกรัง น้ำตกไพวัน โตนปลิวล่าเตย ป่าต้นน้ำแม่แตงเจ้าเอ๋ย โตนโนรา และเจ็ดสายต้นน้ำ ป่าต้นน้ำสันเขาน้ำค้าง น้ำโตนงาช้างน้ำตกผาดำ ป่าต้นน้ำทุกสายลำ